สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเฮียก้านะครับพามาเล่นเกมสนุกสนุกกันจากค่ายเกม pg นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมเงินรางวัล จาก Pinata นะครับ อืมเข้าเกมกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่าวันนี้กำทุนมาไม่มากไม่น้อย สี่ร้อย บาทนะครับ จัด bet ไปห้าบาทก่อนเลยเรา เออ จัด auto สักหน่อยสิบครั้งนะ auto สักสิบครั้งนะครับ อ่าดูดีจะเข้าดีหรือเปล่า อืมเป็นยังไง เป็นยังไงเรา สวย เหมือนเราจะได้หมุนฟรีนะครับนี่ อ่า เหมือนเราจะได้หมุนฟรีนะ หมุนฟรีไปครับสิบห้าครั้งนะครับ สวยๆกันเลยเริ่มกันเลย กับเบสห้าบาทของเรา เอาสิเข้าไปคอมโบ สวย เรียบร้อยเคเข้า สวยๆเลยนะเกมนี้ถ้าได้ตัวคูณนะแจ๋วเลย บอกเลยถ้าได้ตัวคูณนี่แจ๋วครับ สวยๆไปเลย อ่าสวย รับเงินไปห้าสิบบาทนะครับ หมุนไปสิบห้าครั้งนะ เริ่ม รับเงินรางวัลกันเลย เป็นยังไง อัดเบสหน่อยอัดเบสหน่อย อัดเบสดีกว่า ยี่สิบบาทเลยแล้วกัน อ่า คอมโบสวยๆ เผื่อจะแตกดีนะครับ อ่าหมุนฟรีไว้อีกแล้วนะ กับเบสยี่สิบบาทเรา หมุนฟรีไว้สิบห้าครั้งเริ่มกันเลย อ่าเข้าไว้ครับ สามร้อยบาทตาแรกแล้วสามร้อยบาทไปแล้วนะเหลือสิบจีหมุน แตกไป เอแตกไป สวย คอมโบเข้าอีกไหม อ่าพลิกเข้ามายี่สิบคอมโบไหม นะพลิกเข้ามาสวยๆ นี่เข้ามาสวยๆ เจเข้ามาคอมโบไหม รับเงินรางวัลครับสิบห้าหมุนฟรีได้เงินรางวัลไปเท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบแปดบาทรับเงินรางวัล อัดเบสดิอัดเบสดิ อ่าเอาดิ อ้าวเรียบร้อยคอมโบเข้าไปแล้วดิ คูณไปเจ็ดสิบห้าเนี่ย เอาสิเข้าอีกสวยๆคอมโบไปไหมเรียบร้อย ตึงๆมา เข้าอีก อัดเบสห้าสิบเอาดิ คอมโบอีกสวย อันนี้เล่นแบบลุ้นๆกันเลยนะ ไหลดีไหลดี คอมโบอะ สวย คอมโบอีก แน่ ลดเบสดิ เข้าอยู่ไหม มาแล้วหมุนฟรี เริ่มกันเลย อ่า ดูดิสิบห้าครั้งเบ็ดยี่สิบบาท จะแตกดีเอาเรื่องขนาดไหน ไป อ่า คอมโบไปสวย สิบเข้าไป เอเข้าไป เข้าไป คูณไปครับ นี่ คูณไปสวยๆคูณไป สี่ร้อยยี่สิบบาทอ่ะไปกันต่อสามหมุนฟรี อ่ารวมเงินรางวัลทั้งหมดนะครับอ่าหมุนหมุนไปสิบห้าหมุนฟรีนะครับได้เงินรางวัลไปเก้าร้อยสามสิบหกบาทนะครับตึงๆ เป็นยังไงรับเงินรางวัลเป็นยังไงครับถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับกำทุนมาสี่ร้อยได้เงินไป หนึ่งพัน บาทนะครับเออรวมทุนรวมอะไรแล้วก็ได้เท่านี้เลย เออเราพบกันใหม่นะวันนี้เฮียไปถอนเงินก่อนบ๊ายบาย